สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับเอมจากห้างทองวิริยะ Channel ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอ็มก็จะมาแนะนำต่างหูนะคะ ต่างหูทองคำแท้น้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ งบประมาณไม่เกิน สี่พัน บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังหาทองนะคะ ทองคำแท้ให้แฟนไม่ว่าจะเป็นเทศกาลวันเกิด วันวาเลนไทน์ วันปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ก็ลองมาเลือกชมต่างหูดูก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเอามาให้ดูประมาณ ห้าถึงหก ลวดลายเด็ดๆนะคะ ที่คนนิยมซื้อกันนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ไซส์แหวนใช่ไหมคะ เพราะว่าอาจจะอยากให้แหวนเป็นของขวัญคุณแฟนนะคะ แต่ จะถามไซส์แหวนจะพาแฟนไปเลือกเลย ก็แบบกลัวไม่เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะลองช้อปปิ้งเลือกเป็นต่างหูก็ได้นะคะ รับรองสาวๆก็ชอบเหมือนกันนะคะต่างหู โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันเลยค่ะ
ลายแรกนะคะก็จะเป็นแบบลายดาวนะคะ จะมีห่วงกลมคล้องทำให้ไม่หลุดง่ายด้วยค่ะ ต่อมาลายที่สองนะคะ ก็จะเป็นคล้ายกับแบบแรกแต่ว่าจะเป็นห้อยด้วยลาย โอ ซี ค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบบอลกลมขัดทรายสวยงามมากๆเลยค่ะ แบบที่สี่ค่ะก็จะเป็นลายไม้กางเขนนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนตะขอทองสามารถห้อยเข้าไปในรูหูได้เลยค่ะ ต่อมานะคะลายยอดนิยมคือลายหัวใจค่ะ น้ำหนักครึ่งสลึง อันนี้ก็จะเป็นหัวใจทรายนะคะ ขัดทราย รุ่นนี้ก็จะเป็นแป้นเสียบนะคะ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ ขัดทรายเหมือนกัน แบบแป้นเสียบเวลาสวมใส่ต้องระวังแป้นหลุดนิดนึงนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าสวมใส่ระมัดระวังก็ไม่หลุดง่ายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลาย แอล วี นะคะ เหมือนหลุยส์วิตตองนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายฮิตฮอตเหมือนกันค่ะ